ตัว
ฮะ
ซูมเข้าไปดูเห็นแล้ว
ทำไม
ไม่ใช่ลิง คนใส่ชุด คนใส่ชุด หลอกเรา
อีกแล้วเหรอ
จริง
ตายห่า
ไหนอ๋อมีไล่กันห้ามมาแช่
พอดี พอดีลิงเจอเมียเขาเห็นพี่สำราญเขาเลยจะหยุมหัวกันนิดนึง
อ๋อเหรอทีมร้านอยู่ไหนวะ
พี่สำราญอยู่นี่เขาโชว์เมียเขาอยู่
เฮ้ยเขาห้ามถ่ายนะ
ไม่ได้ถ่าย
<laughs> ทำไรทำไร
ไม่ได้ถ่าย
ทำไร
ไม่ถ่าย
เฮ้ยลิงมาแล้วระวังขโมยโทรศัพท์
อุ้ยขอโทษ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 
ครับพี่ ห้ามไม่จับมันห้ามไม่จับ
ขอโทษขอโทษโทษครับพี่ขอโทษครับ
1 2 โอเค ได้แล้วตัว
ลองเช็ครูปดูเช็ครูป
โอ้โหไอ้สัส ไอ้เหี้ย ไม่ต้องถ่ายก็ได้อย่างงี้เฮียกูถ่ายเอง
ถ่ายรูปให้ลิงเหรอ
เดี๋ยวกูถ่ายเอง
เฮ้ยแต่หล่อนะหล่อนะ
รู้เลยเนี่ยว่ามาดูลิงอ่ะมันมีขอบอยู่รู้ว่าดีมาดูลิง
เออ ลิงอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยลิงชัดเลยอ่ะ
ลิงอยู่ไหนวะ
ลิงอยู่ตรงนี้ไง
เออ
ให้มึงถ่ายรูปให้นะ
เอาใหม่ดีดีดี
มา
ให้มึง
ดี
เดี๋ยวถ่ายดีให้
ถ่ายรูปให้นะกูไม่
เอาดีนะไม่แกล้งไม่
เดี๋ยวถ่ายดี
ได้
แกล้งไม่แกล้งนะ
เดี๋ยวเอาลิงชัดๆ
ตัวเขาทำภารกิจเสร็จแล้ว เขาถ่ายวิดีโอลิงให้พี่หน่องดูได้แล้วแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า กลับไปไม่ทันหรือเปล่า
นะ
พี่ร้านถ่ายไปให้เพื่อนหน่อยนะเพื่อนดูเผื่อจะอาการดีขึ้น
ผมถ่ายวิดีโอไปให้น้องแล้ว
เออ
เดี๋ยวเราส่งทางไลน์เลยน่าจะทัน
ใช่ใช่ถ้าส่งทางไลน์จะทันนะ
กลับบ้านไปไม่น่าทัน
ไม่ทันกลับบ้านไม่ทัน
ให้ไปดูทางไลน์ก่อน
ส่งให้ดูทางไลน์ก่อน บอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะคิดถึงลิงไว้จิตสุดท้ายอ่ะเราจะได้ไปอยู่กับลิง
ส่งมาเลย
ส่งมายังส่งมายัง
ส่งแล้ว
โอ้ยเน็ตช้า
เร็วดิ
เน็ตช้าเขาตายก่อนนะเนี่ย
ไม่ตายเนี่ยมาแล้วเนี่ย เพื่อนอย่าเพิ่งเป็นไรนะ
ยังไม่ไรนะ
เพื่อนอย่าเพิ่งเป็นไรนะดูลิงก่อน รอเราก่อน
ส่งข้อความเสียงด้วย
เขาอ่านเปล่า เขาไม่อ่านแล้ว
เดี๋ยวดี
เขาไม่อ่านด้วยอ่ะ
เดี๋ยวผมมาหน่อย
หรือว่าหลับวะ
จะถ่ายวิดีโอหรือมาว่าไหนถ่ายเขา
ฮะ
เสร็จแล้วก็ออกมาเสร็จแล้ว